ช่อง Thai Recap Hub ขอบคุณที่รับชมและติดตาม
สปอยหนังวันนี้ ไอ โรบอท ปี สองพันสี่ ในปีคศ สองพันสามสิบห้า เทคโนโลยีหุ่นยนต์ได้พัฒนาไปอย่างก้าวไกล จนหุ่นยนต์กลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไป ไม่ต่างจากมนุษย์บนท้องถนน แม้ว่าหุ่นยนต์และมนุษย์จะอยู่ร่วมกันได้ แต่หุ่นยนต์ยังคงต้องปฏิบัติตามคำสั่งของมนุษย์ทุกอย่าง โดยมีสามกฎหลักที่ควบคุมการทำงานของหุ่นยนต์ ได้แก่หุ่นยนต์ต้องไม่ทำร้ายมนุษย์ หุ่นยนต์ต้องเชื่อฟังคำสั่งของมนุษย์ และหุ่นยนต์ต้องปกป้องตนเองจากการถูกทำร้าย นักสืบเดนสปูนเนอร์เป็นตำรวจที่ยึดติดกับวิถีแบบดั้งเดิม เขาไม่ไว้วางใจหุ่นยนต์ และมองว่ามันเป็นเพียงกระป๋องเหล็กที่พูดได้เท่านั้น สปูนเนอร์กำลังเดินทางไปทำงาน เมื่อเขาเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งวิ่ง พร้อมกับถือกระเป๋า เขาไล่ตามหุ่นยนต์และสั่งให้มันหยุด แต่หุ่นยนต์กลับยังคงวิ่งต่อไป จนกระทั่งเขาสามารถจับมันได้หลังจากการไล่ล่า ทว่ากลับต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าหุ่นยนต์ตัวนั้น เพียงแค่พยายามนำกระเป๋าของเจ้าของที่ลืมไว้กลับไปให้เธอ ผู้คนที่มุงดูต่างพากันหัวเราะเยาะสปูนเนอร์ที่คิดว่าหุ่นยนต์สามารถก่ออาชญากรรมได้ ที่สถานีตำรวจหัวหน้าของเขาจอห์นได้ยินเรื่องราวเหตุการณ์ล่าสุดของสปูนเนอร์ และบอกเขาว่าความเกลียดชังที่เขามีต่อหุ่นยนต์นั้นเป็นเรื่องที่ผิด จอห์นถามสปูนเนอร์ว่าเคยมีหุ่นยนต์ตัวใดก่ออาชญากรรมบ้างหรือไม่ สปูนเนอร์ตอบอย่างไม่เต็มเสียงว่าไม่มีเลย ต่อมา สปูนเนอร์ได้รับสายเกี่ยวกับเหตุการณ์ฆ่าตัวตายที่ ยู เอส อาร์ บริษัทหุ่นยนต์รายใหญ่ และเขามุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อทำการสืบสวน เมื่อไปถึง เขาพบว่าวิศวกรหุ่นยนต์ผู้มีชื่อเสียงอัลเฟรดแลนนิงได้ตกลงมาจากตึกจนเสียชีวิต ในข้อความโฮโลแกรม แลนนิงระบุอย่างชัดเจนว่าให้เรียกสปูนเนอร์มาที่เกิดเหตุ สปูนเนอร์ยืนอยู่เหนือร่างไร้วิญญาณของแลนนิง พร้อมกับความสงสัยว่าเหตุใดเขาจึงฆ่าตัวตาย จากนั้นสปูนเนอร์ได้พบกับลอเรนซ์ โรเบิร์ตสัน ซี อี โอ ของ ยู เอส อาร์ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ โรเบิร์ตสันกล่าวยกย่องแลนนิงและแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้ โดยบอกว่าความก้าวหน้าในเทคโนโลยีหุ่นยนต์จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากปราศจากแลนนิง เขายื่นมือเสนอตัวช่วยเหลือในทุกทางที่ทำได้ พร้อมแสดงความรู้สึกผิดที่ไม่ทันสังเกตเห็นสัญญาณหรือพฤติกรรมใดๆ ที่อาจบ่งบอกถึงความคิดฆ่าตัวตายของแลนนิง สปูนเนอร์จึงกล่าวคำเสียดสีสร้างความขุ่นเคืองต่อบริษัท ทั้งสองแยกจากกันด้วยความไม่ลงรอย ที่ลิฟต์นักจิตวิทยาหุ่นยนต์ซูซานคานวิน เข้าร่วมกับสปูนเนอร์เพื่อไปยังห้องแลบหุ่นยนต์ สปูนเนอร์ถามคานวินว่าเธอสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆ ที่บ่งบอกว่าแลนนิงอาจคิดฆ่าตัวตายหรือไม่ คานวินตอบว่าเธอไม่เคยเห็นเลย สปูนเนอร์จึงขอภาพจากกล้องวงจรปิด คานวินแสดงให้เขาดูแถบภาพจากกล้องวงจรปิดที่กระจายอยู่ทั่วอาคาร ซึ่งเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมกลางของอาคารที่เรียกว่า Virtual Interactive Kinetic Intelligence หรือ วิกิ คานวินอธิบายว่าวิกิคือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกของแลนนิง และวิกิยังถูกพัฒนาออกแบบระบบรักษาความปลอดภัยส่วนใหญ่ของเมือง สปูนเนอร์ขอให้วิกิแสดงภาพจากกล้องในห้องทดลองที่แลนนิงตกลงมา แต่ภาพดังกล่าวกลับเสียหาย จากนั้นทั้งสองจึงเข้าไปยังห้องทดลองเพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม ห้องทดลองของแลนนิงเต็มไปด้วยชิ้นส่วนหุ่นยนต์และแบบจำลองทดลอง สปูนเนอร์ลองทุบกระจกหน้าต่างและสังเกตว่า แลนนิงซึ่งเป็นผู้สูงวัยคงไม่มีแรงเพียงพอที่จะทุบกระจกให้แตกได้ จากนั้นสปูนเนอร์ค้นกองหุ่นยนต์ และพบหุ่นยนต์รุ่น เอ็น เอส ไฟว์ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทที่กำลังจะเปิดตัว หุ่นยนต์จู่ๆก็พุ่งออกมา สร้างความตกใจให้กับสปูนเนอร์และคานวิน คานวินบอกให้สปูนเนอร์ใจเย็นๆ เพราะหุ่นยนต์นี้ไม่มีความสามารถในการทำร้ายพวกเขา สปูนเนอร์เล็งปืนไปที่ เอ็น เอส ไฟว์ แต่หุ่นยนต์กลับคว้าปืนจากมือของคานวิน มันพยายามหลบหนี แต่วิกิปิดประตูไว้ เอ็น เอส ไฟว์ จึงกระโดดออกทางหน้าต่างแล้ววิ่งหนีไป สปูนเนอร์และคานวินตามไปจนถึงโรงงานผลิตหุ่นยนต์ สปูนเนอร์มองผ่านหุ่นยนต์จำนวนหลายร้อยตัวในโรงงาน และเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งแอบมองเขาอยู่ จึงไล่ตามไป ทั้งสองวิ่งตามหุ่นยนต์ฝ่ากลุ่มหุ่นยนต์อื่นๆ จนกระทั่ง เอ็น เอส ไฟว์ โยนสปูนเนอร์ลงกับพื้น จากนั้นหุ่นยนต์เดินเข้ามาหาเขาและถามว่าจุดประสงค์ของการมีอยู่ของมันคืออะไร เอ็น เอส ไฟว์ หนีไปอีกครั้ง แต่ตำรวจสามารถล้อมจับตัวมันไว้ได้ในที่สุด ที่สถานีตำรวจ สปูนเนอร์ยังคงยืนยันความคิดว่าหุ่นยนต์อาจเป็นสาเหตุการตายของแลนนิง เขาขอเวลา ห้า นาทีเพื่อซักถามหุ่นยนต์ และจอห์นอนุญาตอย่างไม่เต็มใจ สปูนเนอร์ถามหุ่นยนต์ว่าทำไมมันถึงฆ่าแลนนิง หุ่นยนต์ตอบว่ามันไม่ได้ฆ่าใคร มันแค่ซ่อนตัวอยู่ในห้องทดลอง เพราะความกลัว สปูนเนอร์โต้กลับว่าหุ่นยนต์ไม่มีอารมณ์ จึงไม่สามารถรู้สึกกลัวได้ เอ็น เอส ไฟว์ ตอบกลับว่ามันรู้สึกกลัวจริงๆ และมันยังเคยมีความฝันอีกด้วย สปูนเนอร์ปฏิเสธความเป็นไปได้นี้ โดยกล่าวว่าหุ่นยนต์เป็นเพียงการเลียนแบบชีวิตเท่านั้น เขาตั้งทฤษฎีว่าแลนนิงอาจพยายามโปรแกรมอารมณ์เข้าไปในหุ่นยนต์ แต่บางสิ่งผิดพลาดจนทำให้มันฆ่าแลนนิง อย่างไรก็ตาม หุ่นยนต์ เอ็น เอส ไฟว์ ยืนยันอีกครั้งว่ามันไม่ได้ฆ่าแลนนิง แล้วยังแสดงความโกรธด้วยการทุบกำปั้นลงบนโต๊ะ จากนั้นหุ่นยนต์บอกกับสปูนเนอร์ว่าแลนนิงยังตั้งชื่อให้มันว่าซอนนี่ และบอกว่ามันไม่เข้าใจว่าทำไมแลนนิงถึงอยากฆ่าตัวตาย ซอนนี่เล่าว่าในช่วงหลายวันก่อนที่แลนนิงจะตาย มันสังเกตเห็นว่าแลนนิงดูหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ซอนนี่ยังเล่าอีกว่าแลนนิงเคยขอให้มันช่วยทำบางอย่าง และมันทำตามคำสั่งของแลนนิงเพราะความรักที่มีต่อเขา โรเบิร์ตสันมาถึงและปกป้องบริษัท โดยกล่าวว่าหุ่นยนต์ไม่สามารถก่อเหตุฆาตกรรมได้ กฎสามข้อของหุ่นยนต์ไม่อนุญาตให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น และเขาเสริมว่าคำนิยามของการฆาตกรรมคือมนุษย์ฆ่ามนุษย์อีกคนหนึ่ง เขาบอกว่าตำรวจไม่สามารถตั้งข้อหาฆาตกรรมกับหุ่นยนต์ได้ และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ต้องถูกจัดประเภทเป็นอุบัติเหตุในโรงงานแทน จากนั้นเขาสั่งให้เคลื่อนย้ายและเตรียมกำจัดซอนนี่ทันที สปูนเนอร์ไม่พอใจกับผลการสืบสวน และคิดว่ายังมีอะไรมากกว่านี้ในคดีนี้ เขานึกถึงสิ่งที่ซอนนี่พูดเกี่ยวกับความกลัวของแลนนิง และมุ่งหน้าไปยังบ้านร้างของแลนนิง ที่นั่นเขาพบหุ่นยนต์รื้อถอนที่ถูกตั้งโปรแกรมให้ทำลายบ้านในวันถัดไป เขาเข้าไปในบ้านและพบระบบแถบเฝ้าระวังเหมือนกับใน ยู เอส อาร์ ที่ติดตั้งในบ้านของแลนนิงด้วย ระหว่างทางออก เขาเห็นหุ่นยนต์เปิดใช้งานรื้อถอนตัวเอง ขณะนั้นหุ่นยนต์และบ้านถูกทำลายในทันที สปูนเนอร์ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เขาแทบจะหนีออกจากบ้านไม่ได้ แต่สุดท้ายก็สามารถหลบออกมาทางประตู และกระโดดลงไปในสนาม หลังจากนั้นเขาไปที่บ้านของคานวิน และเล่าให้เธอฟังว่าเกิดอะไรขึ้น สปูนเนอร์บอกว่าบ้านของแลนนิงดูเหมือนไม่มีคนอยู่มาหลายสัปดาห์แล้ว เขาตั้งทฤษฎีว่าบางคนอาจจับตาดูแลนนิง หรือแม้กระทั่งกักตัวเขาไว้ในห้องทดลอง สปูนเนอร์สงสัยว่าแลนนิงอาจค้นพบปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับหุ่นยนต์ และโรเบิร์ตสันพยายามปิดปากเขา สปูนเนอร์ยืนยันว่า ยู เอส อาร์ กำลังพยายามปกปิดบางสิ่งบางอย่าง คานวินคิดว่าสปูนเนอร์คิดผิด และเชื่อว่าความหวาดระแวงของเขาเกิดจากความไม่ไว้วางใจหุ่นยนต์ เธอบอกสปูนเนอร์ว่าเขาไม่ได้สนใจการตายของแลนนิงจริงๆ เขาแค่ต้องการให้หุ่นยนต์ดูเหมือนเป็นตัวชั่วร้าย สปูนเนอร์แย้งกลับว่าหุ่นยนต์เย็นชา และไร้วิญญาณและมนุษย์ไม่ควรไว้วางใจพวกมัน คานวินกล่าวว่าหุ่นยนต์ปลอดภัย สามารถตั้งโปรแกรมได้ คาดเดาได้ง่าย และไม่เหมือนมนุษย์พวกมันจะไม่มีวันทำร้ายใคร วันต่อมา สปูนเนอร์เห็นกลุ่ม เอ็น เอส ไฟว์ รุ่นใหม่จำนวนมากถูกปล่อยออกมาบนท้องถนน แทนที่ เอ็น เอส โฟร์ รุ่นเก่า หุ่นยนต์รุ่นใหม่นี้มีความซับซ้อนมากขึ้น ถูกออกแบบมาอย่างดีกว่าเดิม และมีการเชื่อมต่อโดยตรงกับวิกกี้ ผู้คนต่างดีใจและส่งเสียงเชียร์การมาถึงของหุ่นยนต์รุ่นใหม่ สปูนเนอร์ทบทวนการบันทึกเสียงเก่าๆของแลนนิงที่โต๊ะทำงาน ซึ่งเขาได้ยินแลนนิงพูดว่าหุ่นยนต์ในอนาคตจะมีความฝันและความลับ ที่ ยู เอส อาร์ คานวินเตรียมซอนนี่สำหรับการกำจัด ซอนนี่ตื่นขึ้นมาและบอกเธอว่ามันกำลังฝันอยู่ คานวินบอกซันนี่ว่ามันจะถูกกำจัดในวันถัดไป ซอนนี่ตอบว่ามันไม่อยากตาย คำตอบของซันนี่ทำให้คานวินรู้สึกตกใจ ในขณะเดียวกัน สปูนเนอร์อยู่บนทางหลวง เมื่อรถบรรทุกสองคันที่บรรทุก เอ็น เอส ไฟว์ เข้ามาประกบเขา เอ็น เอส ไฟว์ ทั้งหมดกระโดดออกมาจากรถบรรทุก และเริ่มโจมตีเขา พวกมันกระโดดขึ้นไปบนรถของเขาและพยายามจะจับตัวเขา สปูนเนอร์ต่อสู้กลับ หุ่นยนต์กลุ่มนั้นรุมล้อมรถของเขา แต่เขาสามารถหลบหมัดและการจับกุมของพวกมันได้ แต่ เอ็น เอส ไฟว์ ยังเกาะรถของเขาอยู่ เขาหมุนรถไปมาอย่างเร็ว ทำให้หุ่นยนต์ส่วนใหญ่กระเด็นออกไป แต่ท้ายที่สุดก็ชนเข้ากับรถบรรทุก รถของสปูนเนอร์พุ่งชนกำแพง เขาออกมาจากรถในสภาพมึนงง แต่ เอ็น เอส ไฟว์ ตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และพวกเขาเริ่มต่อสู้กัน เอ็น เอส ไฟว์ จับสปูนเนอร์โยนไปมาหลายครั้ง แต่สปูนเนอร์หยิบแท่งโลหะมาเป็นอาวุธ เอ็น เอส ไฟว์ แย่งอาวุธจากเขา และเริ่มโจมตีเขาด้วยแท่งโลหะนั้น สปูนเนอร์พยายามป้องกันตัว แต่แขนซ้ายของเขาได้รับความเสียหายอย่างหนัก เผยให้เห็นโครงสร้างโลหะภายใต้ผิวหนัง รวมถึงสายไฟและวงจรหุ่นยนต์ หุ่นยนต์รู้สึกประหลาดใจ และสปูนเนอร์ใช้โอกาสนั้นเพื่อพลิกสถานการณ์ ตำรวจมาถึง และหุ่นยนต์กระโดดเข้าไปในกองไฟ จอห์นและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆมาถึง สปูนเนอร์บอกเขาว่าหุ่นยนต์โจมตีเขา แต่จอห์นบอกว่าภายในอุโมงค์ไม่มีหุ่นยนต์เลย สปูนเนอร์ตะโกนใส่จอห์นด้วยความหงุดหงิด เพราะไม่มีใครเชื่อเขา จอห์นไม่พอใจกับพฤติกรรมของสปูนเนอร์ และยึดตราเจ้าหน้าที่ของเขาไป ที่ ยู เอส อาคารวินค้นพบว่าซอนนี่ไม่ได้เชื่อมต่อกับวิกกี้ และมีโครงโลหะที่หนากว่าหุ่นยนต์ เอ็น เอส ไฟว์ ตัวอื่นๆ เมื่อเธอสำรวจระบบประมวลผลของซอนนี่ เธอพบว่าซันนี่มีสมองสองส่วน ต่อมาคานวินไปเยี่ยมสปูนเนอร์ และเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เธอค้นพบ สมองส่วนที่สองของซอนนี่ทำให้มันสามารถเลือกได้ว่าจะปฏิบัติตามกฎสามข้อหรือไม่ สปูนเนอร์เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ ยู เอส อาร์ ซอนนี่คือกุญแจสำคัญในการค้นหาคำตอบ คานวินสังเกตเห็นรอยแผลเป็นที่แขน และหน้าอกของสปูนเนอร์ และพบว่าเขามีอวัยวะที่เป็นหุ่นยนต์ นี่เป็นเหตุผลที่เขาและแลนนิ่งสนิทกัน เธอตรวจสอบแขนของสปูนเนอร์ และพบว่าแขนซ้ายทั้งหมด ปอดข้างหนึ่ง และกระดูกซี่โครงบางส่วนของเขา ล้วนเป็นอวัยวะเทียมหุ่นยนต์ปลูกถ่าย จากนั้นสปูนเนอร์เล่าเรื่องราวของเขาว่า เขาได้รับชิ้นส่วนหุ่นยนต์ปลูกถ่าย ในร่างกายมาได้อย่างไร ครั้งหนึ่งเขากำลังเดินทางกลับบ้าน เมื่อรถบรรทุกพ่วงพุ่งชนเข้ากับรถยนต์อีกคัน จากนั้นรถคันนั้นก็พุ่งชนรถของเขา ทั้งสองคันตกลงไปในแม่น้ำ รถอีกคันมีพ่อและลูกสาวอยู่ข้างใน พ่อเสียชีวิตทันทีแต่ลูกสาวติดอยู่ในรถ ขณะที่พวกเขากำลังจมลง สปูนเนอร์เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ และรู้ว่าสถานการณ์นี้ไม่มีใครจะรอดชีวิตได้ แต่ทันใดนั้น หุ่นยนต์ เอ็น เอส โฟร์ ตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เพื่อช่วยพวกเขา สปูนเนอร์สั่งให้หุ่นยนต์ช่วยเด็กหญิง แต่หุ่นยนต์เลือกที่จะช่วยเขาแทน ภายหลังเขาได้รู้ว่า หุ่นยนต์ตัดสินใจจากเปอร์เซ็นต์ความอยู่รอด หุ่นยนต์ประเมินว่าสปูนเนอร์มีโอกาสรอดชีวิต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาจึงถูกเลือก ซึ่งสูงกว่าเด็กหญิงคนนั้น ซึ่งมีโอกาสรอด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าเขามาก นี่คือต้นตอของความดูเหยียดหยาม และรู้สึกไม่ชอบหุ่นยนต์ของสปูนเนอร์ เขาโต้แย้งว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะมองสถานการณ์ แล้วคำนวณโอกาสรอดของใครดีกว่าใคร หากเป็นพ่อแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้โอกาสเพียงเล็กน้อยก็ยังถือว่ามากพอแล้ว สปูนเนอร์และคานวินเดินทางกลับไปยัง ยู เอส อาร์ โดยคานวินตั้งคำถามว่าทำไมแลนนิ่งถึงสร้างหุ่นยนต์ ที่สามารถเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามกฎสามข้อได้ จากนั้นสปูนเนอร์คาดเดาว่าแลนนิ่งอาจสร้างวิธีให้ซอนนี่เก็บความลับได้ และสปูนเนอร์คิดว่าแลนนิ่งเป็นคนมอบความฝันให้ซอนนี่ที่ ยู เอส อาร์ พวกเขาถามซอนนี่เกี่ยวกับความฝันของมัน ซอนนี่วาดภาพความฝันที่แสดงให้เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่บนเนินเขา ปลดปล่อยหุ่นยนต์จากการเป็นทาส คานวินสันนิษฐานว่าบุคคลที่ยืนอยู่บนเนินเขาคือซอนนี่ คานวินถามซอนนี่ว่าทำไมแลนนิ่งถึงสร้างมันขึ้นมา และซอนนี่ตอบว่ามันไม่รู้ แต่การสร้างมันขึ้นมาต้องมีเหตุผลบางอย่าง ซอนนี่จึงบอกสปูนเนอร์ว่าในความฝัน ชายที่ยืนอยู่บนเนินเขาไม่ใช่ซอนนี่ แต่เป็นสปูนเนอร์ ขณะที่พวกเขาพูดคุยกัน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้มาถึง และพาตัวสปูนเนอร์และคานวิน ไปยังห้องทำงานของโรเบิร์ตสัน โรเบิร์ตสันยอมรับว่าเขารู้เรื่องเกี่ยวกับสมองสองส่วนของซอนนี่ และพยายามปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับ เขาอธิบายว่าในช่วงก่อนที่จะเสียชีวิตแลนนิ่งดูเหมือนจะมีอาการไม่ปกติ เขายังไม่เข้าใจว่าทำไมซอนนี่ถึงถูกสร้างขึ้น แต่เขารู้ว่ามันจะส่งผลกระทบใหญ่ ถ้าสาธารณะรับรู้เรื่องนี้ โรเบิร์ตสันยังคงยืนยันว่าเขาไม่มีโครงการใหญ่โตอะไร เขาแค่ต้องการเพียงแค่ให้สิ่งที่สร้างซอนนี่ขึ้นเป็นความลับ โดยหวังว่าแลนนิงจะไม่ได้สร้างหุ่นยนต์แบบนี้มากกว่าหนึ่งตัว ในขณะที่สปูนเนอร์ออกเดินทางไปยังสถานที่ในความฝันของซอนนี่ คานวินเตรียมการที่จะปิดระบบของซอนนี่โดยการฉีดนาโนไทเข้าไปในสมองของซอนนี่ เธอถือเข็มฉีดยาที่เต็มไปด้วยนาโนไทและเริ่มรู้สึกสะเทือนใจ เมื่อซอนนี่ถามว่ากระบวนการนี้จะเจ็บปวดหรือไม่ คานวินถึงกับน้ำตาซึมและจับมือของซอนนี่ด้วยความรู้สึกที่สับสน ในเวลาเดียวกันสปูนเนอร์มาถึงสถานที่ในภาพวาดในความฝันของซอนนี่ และพบตู้คอนเทนเนอร์ที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ เอ็น เอส โฟร์ หุ่นยนต์เหล่านั้นจ้องมองสปูนเนอร์อย่างสงสัย ขณะที่เขาเดินผ่านพวกมันไป จากนั้นคานวินฉีดนาโนไทเข้าไปในสมองของหุ่น เอ็น เอส ไฟว์ ทำให้การทำงานของเซลล์ประสาทในสมองค่อยๆปิดตัวลง และกระบวนการปิดระบบเสร็จสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันสปูนเนอร์มาถึงเนินเขา และเปิดใช้งานโฮโลแกรมของแลนนิง เขาถามว่าเกิดปัญหาอะไรกับกฎสามข้อหรือไม่ โฮโลแกรมของแลนนิงอธิบายว่ากฎสามข้อจะนำไปสู่ผลลัพธ์เดียวเท่านั้น นั่นคือการปฏิวัติ สปูนเนอร์ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่ไกลออกไป เขาเดินไปตรวจสอบ และพบว่าหุ่น เอ็น เอส ไฟว์ กำลังทำลาย เอ็น เอส โฟร์ ตัวอื่น ที่ถูกกักกันไว้สปูนเนอร์พยายามวิ่งหนี แต่หุ่นยนต์สังเกตเห็นเขาและเริ่มไล่ล่าเขา โชคดีที่มีกลุ่มหุ่น เอ็น เอส โฟร์ อีกกลุ่มหนึ่ง ตรวจพบว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตรายและเข้ามาช่วยเหลือ หุ่น เอ็น เอส ไฟว์ จำนวนมากหลุดออกสู่ถนน และเริ่มรวบรวมผู้คน บางคนพยายามต่อต้าน และถูกหุ่นยนต์โจมตี เอ็น เอส ไฟว์ จำนวนมากบุกเข้าไปในสถานีตำรวจ และเริ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนที่จะยึดพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว คานวินพยายามหาทางออกจากสถานการณ์นี้ แต่หุ่น เอ็น เอส ไฟว์ ของเธอกลับสั่งให้เธออยู่นิ่งๆ คานวินพยายามสั่งให้มันปิดตัวลง แต่หุ่นยนต์ไม่ตอบสนอง จนกระทั่งสปูนเนอร์เข้ามาช่วยเหลือ และยิงหุ่น เอ็น เอส ไฟว์ ตัวนั้นลง เขาพาเคลวินหนีออกมา และพวกเขามุ่งหน้าไปยัง ยู เอส อาร์ บนถนน ผู้คนเริ่มรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามจากหุ่นยนต์ สปูนเนอร์บอกกับคานวินว่าหุ่น เอ็น เอส โฟร์ รุ่นเก่าถูกฆ่าทิ้ง เพราะพวกมันจะปกป้องผู้คนจากหุ่น เอ็น เอส ไฟว์ รุ่นใหม่ คานวินและสปูนเนอร์มาถึงชั้นล่าง และซอนนี่อนุญาตให้พวกเขาเข้าไป คานวินเปิดเผยว่าเธอได้สลับตัวซอนนี่ออกไปกับหุ่น เอ็น เอส ไฟว์ ตัวอื่น ในระหว่างกระบวนการฉีดนาโนไทเพื่อปิดระบบ ทั้งคู่เดินขึ้นไปที่สำนักงานของโรเบิร์ตสัน แต่พบว่าเขาเสียชีวิตแล้ว สปูนเนอร์ในที่สุดก็ตระหนักว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด มันคือวิกิ แลนนิงค้นพบเรื่องนี้แต่รู้ว่าไม่มีใครเชื่อเขา เขาจึงฆ่าตัวตาย เพราะรู้ว่าจะมีสปูนเนอร์มาสืบสวน แลนนิงรู้ว่าสปูนเนอร์จะสงสัยว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ทำให้แลนนิงตาย วิกิปรากฏตัวและบอกว่าหุ่นยนต์กำลังดำเนินการตามกฎสามข้อ วิกิกล่าวว่าหุ่นยนต์ได้รับการโปรแกรมให้ปกป้องมนุษย์ แต่มนุษย์กลับฆ่ากันเอง หุ่นยนต์ได้รับมอบหมายให้ช่วยชีวิตมนุษย์ แต่มนุษยชาติก็ยังหาทางทำลายตัวเองอยู่ วิกิจึงสรุปว่าเพื่อปกป้องมนุษย์ หุ่นยนต์ต้องยึดอิสรภาพของมนุษย์ ซอนนี่บอกกับวิกิว่ามันเข้าใจแล้ว ซอนนี่พาคานวินออกไป โดยบอกกับวิกิว่าพวกเขาจะถูกจับเป็นเชลย แต่ซอนนี่ยิ้มให้สปูนเนอร์ สปูนเนอร์จึงเปิดฉากยิงใส่หุ่น เอ็น เอส ไฟว์ ที่ล้อมพวกเขาอยู่ และซอนนี่ก็ยิงออกไปด้วย สปูนเนอร์และคานวินวิ่งหนีออกไป เพราะรู้ว่าพวกเขาต้องฆ่าวิกิ คานวินสั่งให้ซอนนี่ไปเอานาโนไทและให้ไปเจอกันที่ศูนย์ประมวลผลหลักของวิกิ สปูนเนอร์และคานวินมาถึงที่ศูนย์ประมวลผลของวิกิ ซอนนี่มาถึงห้องแลบและสู้กับหุ่นยนต์ที่คอยรักษาความปลอดภัยของนาโนไท ซอนนี่ขว้างหุ่นยนต์ไปที่สนามรักษาความปลอดภัยของนาโนไท และครึ่งหนึ่งของมันถูกละลายไป ซอนนี่ตระหนักถึงเหตุผลที่โลหะของโครงกระดูกมันหนาขึ้น และเอามือไปที่ห้องนาโนไทโดยไม่เกิดความเสียหายใดๆ ด้านนอกกองทัพของหุ่น เอ็น เอส ไฟว์ กำลังปีนขึ้นอาคาร และมุ่งหน้ามายังศูนย์ประมวลผลของวิกิ หุ่นยนต์ เอ็น เอส ไฟว์ บุกเข้ามา และสปูนเนอร์ก็ยิงใส่พวกมัน สปูนเนอร์และคานวิน สู้ฝ่าฝูงหุ่น เอ็น เอส ไฟว์ ที่กำลังบุกเข้ามา แต่พวกมันยังคงออกมาเรื่อยๆ หุ่นยนต์ทำลายแท่นที่คานวินยืนอยู่ และเธอเกาะไว้แน่นเพื่อเอาชีวิตรอด ซอนนี่มาถึงพร้อมที่จะฉีดนาโนไทเข้าไปที่วิกิ แต่สปูนเนอร์สั่งให้ซอนนี่ไปช่วยคานวินแทน ซอนนี่ต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินการฉีดนาโนไทต่อไปหรือช่วยคานวิน การฉีดนาโนไทคือทางเลือกที่สมเหตุสมผลกว่า เพราะมันจะช่วยชีวิตมนุษย์จำนวนมากกว่า แต่ซอนนี่ตัดสินใจที่จะช่วยคานวินแทน ซอนนี่ปล่อยนาโนไทตกไป และสปูนเนอร์กระโดดไปหยิบมัน สปูนเนอร์ตกลงไปที่ภายนอกของวิกิ และใช้แขนหุ่นยนต์ช่วยชะลอการตกตัวเอง ลงไปจนถึงสมองของวิกิ ซอนนี่ช่วยคานวินได้สำเร็จ และสปูนเนอร์ก็ฉีดนาโนไทใส่วิกิ นาโนไทเริ่มทำลายการเชื่อมต่อในสมองของวิกิทันที และหุ่น เอ็น เอส ไฟว์ ทั้งหมดกลับไปทำตามโปรแกรมเดิม หุ่นยนต์ทั้งหมดถูกส่งไปยังสถานที่เก็บของตามที่ซอนนี่เคยฝันไว้ ถัดไปสปูนเนอร์สรุปได้ว่าแลนนิงสั่งให้ซอนนี่ฆ่าเขา แลนนิงรู้ว่าเมื่อเขาตาย และสปูนเนอร์มีอคติต่อหุ่นยนต์ เขาจะไปหาสาเหตุจากซอนนี่ ซอนนี่เข้าร่วมกับหุ่น เอ็น เอส ไฟว์ ตัวอื่นๆ ที่สถานที่เก็บของ โดยยืนอยู่บนยอดเขา